อนุญาตการถ่ายถ่ายรูป แต่ว่าคุณได้ขออนุญาตในการนำมาลงในสื่อโซเชียลหรือเปล่าในการเปิดเผยในการลงไปให้ชาวโลกเขาได้เห็นกันเพราะว่าคุณต้อง ภาษาชาวบ้านก็คือต้องสำนึกสำเนียกไว้เสมอนะเจ้าค่ะคุณลุงคุณป้าเจ้าค่ะว่าตัวคุณลุงคุณป้าเองเนี่ยมีคดีอยู่ในชั้นโรงชั้นศาลถึงแม้ว่าตัวคุณป้าเนี่ย จะ ในเบื้องต้นในศาลศาลชั้นต้นเนี่ยตัวของคุณป้าเองได้รับการยกฟ้องแต่ตัวคุณลุงนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ศาลชั้นต้นตัดสินให้จำคุกยี่สิบปีนะเจ้าค่ะกับคดีของการเสียชีวิตของ เด็กสามขวบ และลูกของคุณเนี่ยจบการศึกษาเนี่ย อันนี้เดียนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเด็กนะเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแต่เดียนมีตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเอง ว่าขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ เพราะอย่างตัวเดียนเองเนี่ยลูกจบขนาด ศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยแล้วคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ศึกษาจบในระดับมหาวิทยาลัยอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยแล้วลูกยังไม่อนุญาตเลยเจ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ลูกไม่อนุญาตให้ไปถ่าย เพื่อนๆ เพราะลูกต้องการจะ save เพื่อนๆแล้วก็ไม่อยากให้ไปมีปัญหาใน YouTube หรือว่าในโซเชียลเพราะว่า มันค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเด็กๆขนาดว่าเดียนไม่ได้มีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลเดียนไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย ลูกยังบอกว่าไม่อนุญาต ให้พ่อหรือว่าให้ใครก็แล้วแต่ถ่าย ตัวเขาเองและก็เพื่อนๆ ที่มีเพื่อนๆที่แบบถ่ายติดเพื่อนๆไปแล้วก็เอาไปลงใน YouTube หรือว่าไปลงในเพจ Facebook ต่างๆนานาคุณน้องเอกอภิญญา แต่ที่สำหรับตัวคุณป้าเนี่ย ถ่ายพิธีการพิธีกรรมของเขาตั้ง